ทำบุญตั้งแต่สองร้อยบาทขึ้นไปนะครับ ได้เหรียญเงินหรือเหรียญทองแดงก็แล้วแต่ดวงของท่านอธิษฐานเอานะครับ ข้างล่างนี่ก็ข้างล่างนี้นะครับ ท่านทำบุญ สองร้อยบาทนะครับท่านจะเสี่ยงดวงจับเหรียญหลวงปู่นาคได้หนึ่งเหรียญนะครับ แล้วแต่ดวงว่าท่านจะ ได้เหรียญเงินหรือเหรียญทองแดงนะครับมันมีถึงสามเหรียญนะครับเหรียญทองเหรียญเงิน เหรียญทองแดง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้นัตตี้อยู่ที่วัดหนองสีดานะคะ
ครับเมื่อ รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วขอเชิญนะครับ
จังหวัดสระบุรี
ครับ ครับ ครับ
วันนี้มาทำโรงทานที่นี่นะคะ พร้อมกับทีมงาน ครอบครัว ตระกูลจันลอยทุกคน
อันนี้ น้ำแดงนี่ก็แล้วแต่ครับ
วัดหนองสีดาถือเป็นวัดที่ม
บริจาคี
ค้างคาวแม่ไก่นะคะ
เลี้ยง เจ้าไข่นะครับ
เยอะมากนี่ที่เห็นอยู่ไม่ใช่นกนะคะแต่ว่าเป็น
ครับ สองร้อยบาทได้ เสี่ยงเวลาหนึ่งเหรียญนะครับ
ค้างคาวกำลังบินวนอยู่นะคะ ไม่รู้ว่า
สองร้อยนะครับ
บินไปไหน
ขอเชิญนะครับช้าหมดนะครับช้าหมดนะครับเพราะทางวัด
เยอะ เยอะมากเลยอะ
ครับ เพราะทางวัด สั่งทำมาในจำนวนจำกัดนะครับ ท่านที่ได้ยินเสียงจากกองอำนวยการแล้วนะครับขอเชิญนะครับ เอาเศษสตางค์ของท่านนะครับ มาร่วมทำบุญกับทางวัดหนองสีดานะครับ ช้าหมดนะครับ เพราะท่านร่วมทำบุญสองร้อยบาท
เดี๋ยวจะพาไปดูโรงทานนะคะว่ามีโรงทานอะไรบ้าง
ท่านมีสิทธิ์ หยิบ ได้หนึ่งเหรียญนะครับก็แล้วแต่ดวงอธิษฐานจิตของท่านว่าท่านจะได้เหรียญเงินหรือเหรียญทองนะครับ ไม่มี ขอขอแลกมาก่อนครับ ครับช้าหมดครับช้าหมดนะครับ ทางวัด สั่งทำมาไม่กี่ร้อยเหรียญนะครับ
โรงทานไอศครีมแตงโมแม่สมัยจันลอยพร้อมลูกๆนะคะ
เอาไว้ต่างหากหรือเปล่าท่านเก็บไว้ก่อน ท่านรับไว้ก่อนเดี๋ยวถามอาจารย์หนึ่งว่าเอาไง
อืม
สองร้อยบาทแล้วท่านมีสิทธิ์จับได้หนึ่งเหรียญนะครับอ่า
คนเยอะคนเยอะค่ะ
อธิษฐานก่อนนะครับอ่า เชิญนะครับ เชิญครับเชิญครับมีจำนวนจำกัดนะครับอ่าตอนนี้พ่อแม่พี่น้องรู้ข่าวได้ยินเสียงแล้วเชิญเข้าแถวเลยครับแล้วหยิบไปหนึ่งเหรียญครับ หยิบอย่างนี้ครับอ่าใส่ตังแล้วหยิบเลยครับ อ่า อ่าเชิญนะครับ ช้าหมดนะครับ เอา อาจารย์คุณคุณฝากด้วย เชิญนะครับ อ๋อแลกได้ครับ ใจเย็นครับ
มีชื่อคุณนรินทร์รัตน์แต่คุณนรินทร์รัตน์ไม่มานะคะ
ครับท่านที่ได้ยินเสียงนี้ขอเชิญนะครับ แล้วแต่ท่านจะบริจาคเกินสองร้อยบาทก็ได้ครับห้าร้อยบาทก็ได้ครับ หยิบได้หนึ่งเหรียญนะครับแล้วแต่ท่านอธิษฐานจิต
อะไรนะ
จะได้เหรียญเงินเหรียญทองเหรียญทองแดงก็แล้วแต่
ทำบุญ โน่นที่หลวงพ่อเลย นะ
หยิบได้เลยค่ะ
เอาเหรียญถ้าเหรียญนะเดี๋ยวผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึง
ครับ
ถ้าเป็นเหรียญนี่ไปที่โฆษกที่ข้างวิหารหลวงปู่ที่เขาบอกว่าเหรียญละสองร้อย นะครับอันตรงนี้ผมเป็นเรื่องของกฐินเป็นกองกฐิน ตรงนี้เนาะเป็นกองกฐิน ถ้าจะทำบุญกฐินก็ที่หลวงพ่อแต่ถ้าจะ บูชาเหรียญ ไป บูชาเหรียญกับทาง หน้าทางพิธีกรทางโน้นนะครับอันนี้ผม
อยากกินกล้วยปิ้งอ๋อเดี๋ยวเอาไปฝาก
เป็นเรื่องของกฐินเนาะ
เดี๋ยวเอาไปฝาก
ครับผมบูชาต่างหากครับ
ตอนนี้ผมอยู่กองบริการข้างหน้านะครับ
ต่างหากครับต่างหาก ครับครับต้องต้องกราบขออภัยด้วย นะเพราะว่า ด้านของฝั่งนี้ที่ศาลาหลวงปู่เป็น
เขาบอกว่ามีเนื้อจระเข้ด้วย
การทำบุญของ
ตอนนี้กำลังมองหาเนื้อจระเข้อยู่นะคะ
การทอดกฐิน ส่วน
หยิบได้หนึ่งเหรียญนะครับ
ทาง พิธีกรทางด้านวิหารหลวงปู่
ครับ
อันนั้นเป็นบูชา เหรียญหลวงปู่อีกนะครับ มีหลายเนื้อ เนื้อทองแดงเนื้อหน้ากากทองคำ
ขนมน่ากินมาก
ครับครับทราบแล้วครับ
อืม
ไม่เป็นไรเลย
กินน้ำส้มดีกว่า ขอน้ำ
แล้วแต่อธิษฐานได้นะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากเลย
ครับครับ
รอแป๊บ รอแป๊บ เดี๋ยวจะพาไปหาหลานนะคะ
ครับ แล้วแต่ เลือกเลือกนาน ไม่ดีครับ
เดี๋ยวมารับไก่กัน
เดี๋ยว ขอแจ้งประชาสัมพันธ์นี้นะครับเดี๋ยวเพื่อเพื่อความถูกต้องเข้าใจตรงกัน ท่านที่จะบูชาเหรียญหลวงปู่ ที่ปลุกเสก เมื่อวานนี้นะครับ ด้านล่าง ที่ทางพิธีกร จะประกาศ อยู่ทาง วิหารหลวงปู่นะที่ว่า ตัวละสองร้อยเหรียญละสองร้อยอะไรนะครับส่วน
ไตเติ้ลไปไหนอ๋อ
บนศาลาหลวงปู่ศาลาใหญ่นี่ เป็นเรื่องของการทำบุญกฐินที่จะทอดกฐินวันนี้เพราะนั้นก็แยกแยะนะครับ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูหลาน
ญาติพี่น้อง ท่านที่จะไปบูชาหลวงปู่ นะครับขอเรียนเชิญอาเรียนหลวงปู่เรียนเชิญที่วิหาร ที่โบสถ์เก่า
จ๊ะเอ
ครับ ตรงโน้นเขาบอกอาจารย์บอกว่าไม่มีเครื่องขยายนะครับไม่มีคนรู้เลยครับ ผมผมประกาศตรงนี้คนเข้าแถวเลยครับพี่หนุ่ย
ครับครับครับก็ บริหาร
ไปไหน
เอาว่าจะทำยังไงที่ให้เกิดความสะดวก
หลานอยู่กับยายนะคะหลาน
กับ ญาติพี่น้องที่ มีศรัทธาภาษาทะในการ จะบูชา แต่ของบนนี้บนศาลาหลวงปู่นี่ของผมเป็นเรื่องของพระกฐินครับ
เอ่อที่วัดนี้มีไอ้ไข่ด้วยนะคะ วัดหนองสีดา
เรียนเรียนเชิญอาจารย์ตามสะดวกนะครับเดี๋ยวผมจะหยุดการใช้เสียง นะครับว่าประกาศนะครับเขาจะลุ้นเหรียญ ลุ้นเหรียญกัน ที่ปลุกเสกเหรียญหลวงปู่นะครับขอเชิญที่ท่านอาจารย์สมพงษ์ตรีพัฒน์
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ
ที่วิหารหลวงปู่ขอเชิญผมจะยุติ